อยู่ร่วมกับกระสือเรื่องนี้ส่งเข้ามาจากคุณนิ่มครับโดยที่จะเล่าต่อไปนี้ขอใช้เป็นนามสมมติทั้งหมด คุณนิ่มเล่าว่าเป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมาหลายรุ่นนะคะคือสมัยที่คุณย่าทวดของนิ่มแม่ของคุณย่ายังสาวๆชื่อว่าย่าแจ่มช่วงนั้นที่หมู่บ้านในต่างจังหวัดมีคนเจอกระสือกันบ่อยมากแต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าใครที่เป็นกระสือค่ะจนย่าแจ่มได้ไปเจอแปรรู้จักกับปู่เฉลิมค่ะทั้งคู่ก็ชอบพอกันมากเวลาผ่าน ไปไม่นานปู่เฉลิมกับย่าแจ่มก็ตกลงแต่งงานกันค่ะย่าแจ่มเลยต้องย้ายเข้าไปอยู่ที่บ้านปู่เฉลิมบ้านจะเป็นบ้านไม้เก่าๆมีสองชั้นและค่อนข้างอับมากที่บ้านจะมีแค่แม่ของปู่เฉลิมเท่านั้นที่อาศัยอยู่ด้วยเกชื่อยายหอมตกดึกคืนแรกนั้นย่าแจ่มนอนหลับแต่ก็รู้สึกคล้ายยอๆเหมือนกับจะตกจากที่สูง จนย่าแจ่มสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็เห็นปู่เฉลิม ยังหลับอยู่ข้างๆย่าแจ่มเลยไม่ใส่ใจคิดว่าคงเพราะนอนต่างที่พอจะนอนต่อสายตาดันไปสะดุดกับบานหน้าต่างที่ปิดไม่สนิทย่าแจ่มกำลังจะลุกไปปิดแต่ว่าอยู่ๆก็เห็นมีเสียงสีแดงว่าประวอดผ่านเข้ามา ตอนนั้นเองในหัวของย่าแจ่มก็นึกถึงคำพูดของชาวบ้านที่ว่าช่วงนี้มี กระสือออกบ่อยย่าแจ่มเริ่มใจเสียเลยรีบอนอนลงแต่สายตายังคงแอบดูอยู่ตึงย่าแจ่มตกใจสุดขีดเพราะจู่ๆหน้าต่างที่เปิดอยู่ก็ถูกใครบางคนปิดให้สนิทจากด้านนอกยิ่งไปกว่านั้นห้องที่ย่าแจ่มนอนอยู่มันคือชั้นสองของบ้าน ทำให้ย่าแจ่มยิ่งมั่นใจว่าไม่ใช่คนแน่นอนเช้าวันรุ่งขึ้นย่าแจ่มเลยเล่าให้ปู่เฉลิมฟังแต่กลับโดนต่อว่าว่าอุปมาอุปไมยอไปเองย่าแจ่มเลยไม่เล่าอะไรต่อช่วงสายย่าแจ่มที่กำลังทำความสะอาดบ้านก็เห็นรอยเลือดหยดเป็นดวงตามพื้นกระดานไม้แต่ก็คิดในแง่ดีว่าอาจจะมีใครไปหยิบอะไรมาจนได้แผล วะ นอนอย่าแจ่มใช้เวลาอยู่แต่กับบ้านแต่ที่น่าสังเกตคือแม่ของปู่เฉลิมไม่ยอมออกมาจากห้องเลยเลยคิดว่าแก่ๆแล้วคงต้องการพักผ่อนเยอะๆแต่ก็สงสัยอีกว่าใจคอจะไม่ลงมากินข้าวกินปลาเลยหรือ ย่าแจ่มเลยตัดสินใจไปเคาะประตูห้องถามแม่ไม่ลงมากินข้าวสักหน่อยรอจะทิ้งแล้วจะแล้วก็มีเสียงเบาๆตอบกลับมากูกินแล้วมึงกินเถอะ ย่าแจ่มเลยไม่บังคับพอตกวันนั้นช่วงที่ย่าแจ่มทำกับข้าวอยู่ก็ต้องตาโตเพราะยายหอมเดินมาหาในครัวย่าแจ่มเลยถามแม่หิวหรอจ้า ยายหอมยิ้มและตอบว่ากูมาช่วยทำกับข้าวแล้วยายหอมก็เดินเข้ามาใกล้ย่าแจ่มเท่านั้นและย่าแจ่มได้กลิ่นเหม็นสาบแรงมากจนคลื่นไส้ในใจย่าแจ่มคิดว่ายายหอมคงขี้เกียจอาบน้ำก็ไม่ได้คิดมากอะไรพยายามอยู่ห่างๆแกไว้เย็นวันนั้นก็นั่งกินข้าวกินปลากันพร้อมหน้าสามคนหลังจากกินข้าวกันเสร็จ ย่าแจ่มก็รู้สึกง่วงมากง่วงเหมือนจะล้มนอนให้ได้ดีว่านั่นทั้งที่เวลาเพียงแค่ทุ่มเศษๆย่าแจ่มจึงเข้ามานอน ก็เห็นปู่เฉลิมนอนนอนอยู่ก่อนแล้วสักพักย่าแจ่มก็เผลอหลับไปจนไปตื่นอีกทีก็เช้าแล้วย่าแจ่มลุกจากที่นอนเพื่อจะลงไปล้างหน้าและทำข้าวเช้าระหว่างลงบันไดอยู่ย่าแจ่มก็ได้กลิ่นเหม็นคาวรุนสระแอ รงมากคิดในใจว่าใครมาทำอะไรไว้ถึงได้เหม็นแบบนี้ พอตกยายหอมก็มาช่วยทำกับข้าวเหมือนเดิมพอกินเสร็จย่าแจ่มก็ง่วงนอนมากอีกแล้วพออนตื่นเช้ามาก็มีกลิ่นเหม็นคาวเป็นแบบนี้ทุกๆวันติดต่อกันเกือบสองอาทิตย์ ย่าแจ่มเลยออกไปหาเพื่อนนอนอเพื่อปรึกษาพอเพื่อนนอนอได้ฟังก็ถึงกับชวนกันไปสำนักแม่หมอที่คนแถวนั้น เรื่องลือกันว่าเก่งกล้ามากพอเล่า เรื่องราวทั้งหมดแม่หมอก็ถามเสียงดุว่ามึงอยู่ไปได้ยังไงย่าแจ่มก็ทำหน้างงพร้อมกับถามว่า อะไรรอใจที่ว่าอยู่ได้ แม่หมอบอกว่าคืนนี้มึงอยากกินข้าวอยากกินน้ำ และต้องปิดประตูหน้าต่างลงกลอนให้หมดทุกบานกลับบ้านไปวันนั้นย่าแจ่มมนองค์ทำตามที่แม่หมอบอกทุกอย่างแบบงงๆถึงเวลากินข้าวก็ทำท่าเคี้ยวแต่ก็แอบคายทิ้งลงคะน้าหมดน้ำก็ไม่กินหน้าต่างประตูก็ปิดลงกลอนหมดทุกบานก่อนนอนที่น่าแปลกคือย่าแจ่มไม่หมอ มีอาการง่วงแม้แต่นิดแต่ก็เข้าไปนอนในมุ้งจนเผลอหลับไปตกดึกตึงๆเสียงดังทำให้ย่าแจ่มตื่นขึ้นมาและก็ต้องตกใจสุดขีดภาพที่เห็นคือยายหอมที่มีแต่หัวพร้อมกับเสียงสีแดงจนไม่อาจเห็นได้ว่าท่อนล่างคืออะไรกำลังเอาหัวชนหน้าต่างอยู่ดังตึกงองูไม้ยมกไม้ยมกไม่หยุดย่าแจ่มกลัวจนน้ำตาไหลพรากขนนี่ลุกไปหมดทัก งอตัวใจก็เต้นแทบจะหลุดออกมาย่าแจ่มไม่รู้จะทำยังไง จึงหันไปปลุกปู่เฉลิมแต่เขย่าเท่าไหร่ปู่ก็ไม่ตื่นราวกับหลับเป็นตายยังไงอย่างนั้นเลยย่าแจ่มเพราะสะอื้นออกมาจึงทำให้กระสือยายหอมค่อยๆลอยมาทางมุ้งแบบช้าๆย่าแจ่มรีบสวดมนต์ในใจในขณะที่กระสือยายหอมก็ลอยวนไปรอบๆมุ้งก่อนจะถามว่ามึงปิดหน้าต่อ ต่างกูหรือ แล้วย่าแจ่มก็สลบไปเลยพอเช้ามาย่าแจ่มรู้สึกตัวก็รีบย้ายข้าวของกลับมาอยู่บ้านของตัวเองแต่ปู่เฉลิมไม่ยอมมาเพราะห่วงแม่เรื่องราวในครั้งนั้น ทำให้ย่าแจ่มกับปู่เฉลิมต้องเลิกรากันไป ทุกวันนี้ท่านทั้งหมดในเรื่องก็ได้เสียไปหมดแล้วแต่ในต่างจังหวัดก็ยังมีข่าวคนเห็นผีกระสืออยู่จนทุกวันนี้คอ ไม้เอกสระอัสตอรี่ไปคุณนิ่มนามสมมติ